สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับมิถุนายนหกสี่นี้นะครับจัดขึ้นเพียงครั้งเดียววันเดียวนะครับในวันเสาร์ที่สิบสองมิถุนายนหกสี่นี้ เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับสามชั่วโมงเต็มกับเนื้อหาในหัวข้อใหม่นะครับซึ่งแตกต่างจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับเมื่อ ห้าหก ครั้งที่แล้ว รอบนี้นะครับ The Great Reset สองพันยี่สิบ สิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินและปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะเป็นการประชุมสดนะครับไลฟ์ ไม่มีการบันทึก และไม่สามารถดูย้อนหลังได้นะครับท่านใดสนใจต้องการทราบรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมในหัวข้อสัมมนาใหญ่นี้นะครับก็ติดต่อผ่านไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้าเข้ามาการประชุมเชิงสัมมนานี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดต้องการทราบรายละเอียดก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมจะมาชวนพูดคุยนะครับถึงมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติท่านหนึ่งนะคุณฮาร์รี่เดนซึ่งผมได้ฟังล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ ได้ ฟังถึงการคาดการณ์ของเขาในช่วงปลายพฤษภาคมถึงมิถุนายน หกสี่ เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขามองเห็นนะและเขาพูดถึงก็คือการ crash หรือการร่วงนะของ Bitcoin ซึ่งเขามองว่า Bitcoin เนี่ยลักษณะของมันคล้ายๆกับ ยุคฟองสบู่ ดอท คอม ในปี สองพัน นะมันเหมือนกับ Tech Bubble หรือฟองสบู่เทคโนโลยีนั่นเองนะมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนนะครับ เพราะฉะนั้นเขามองว่าการ crash ของ Bitcoin ในรอบนี้เนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้านะถึงการ peak นะของตลาดหุ้นสหรัฐนะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อันนี้คือสิ่งที่เขาศึกษามานะครับนะเขาก็บอกว่าเขา จับตาดูนะสัญญาณนะการ peak ของ Bitcoin คือ Bitcoin นี่นะครับเขาบอกว่ามันจะ peak นะครับในทุกรอบ สี่ ปีนะครับแล้วมันก็จะ rebound กลับนะ ก่อนอื่นนะครับต้องดูผลงานของคุณฮาร์รี่เดนก่อน ซึ่งเขาเคยคาดการณ์ถูกต้องนะครับถึง The Great Boom Ahead ในสหรัฐนะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจาก การ crash ในตลาดหุ้นนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับเขาก็มองจากหลักประชากรศาสตร์ว่าต่อไปเนี่ยสหรัฐนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะในปี สองพัน เนี่ยนะจะบูมจะรุ่งเรืองนั่นเองนะแต่ปัจจุบันเขามองว่า เมื่อพิจารณานะครับจากสิ่งที่ธนาคารกลางนะทำไปนะในสหรัฐเองและทั่วโลกเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าฟองสบู่นะมันถึงเวลา Great Reset นะตามวงรอบวัฏจักรของมันในรอบร้อยปี เขาเขียนหนังสือชื่อว่า Zero Hour นะครับศูนย์ชั่วโมง คือหมดเวลาแล้วนั่นเองนะ มันล่าสุดนี้เขาได้พูดถึง Bitcoin นะว่ามันขึ้นไป peak แล้วหรือไม่นะการ crash ของมันเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า นะถ้าเขาคาดการณ์นะครับว่า Bitcoin มันไม่ rebound กลับมานะหมายถึงว่ามันไม่กลับมาทำสูงครั้งใหม่ พอเขามองว่าทุกรอบ สี่ ปีนะครับ Bitcoin นะมันจะ เกิดการ correction ลงมานะครึ่งหนึ่งนะแล้วก็กลับขึ้นไปสูงใหม่ทุกรอบ สี่ ปี นะที่เขาพูดไว้อย่างเช่นล่าสุดก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มาขึ้นสูงในรอบนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่รอบนี้เนี่ยพอ crash ลงไปแล้วมันจะสามารถนะปรับตัวขึ้นมาหรือเปล่านะซึ่งเขาก็บอกว่าลองจับตาดูแล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่เขามองเห็นก็คือว่าตัวสัญญาณ Bitcoin เนี่ยมันจะล่วงหน้านะตลาดหุ้นประมาณ ห้าถึงหก อาทิตย์ หรือ ห้าถึงหก สัปดาห์นั่นแหละครับ แล้วเราไปดูสิครับว่า Bitcoin เนี่ยมันไป peak ตอนวันเวลาไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่เราจะเห็นว่าทิศทางของ Bitcoin นะนับตั้งแต่มัน peak มาเนี่ย นะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เรียกว่าปรับลดลงมาเรื่อยๆใน ห้า วันที่แล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่ายังลงอยู่ ถึงแม้ใน หนึ่ง วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามันจะกลับขึ้นมาเล็กๆ แต่ถ้าดู ห้า วันที่แล้วนะครับ หนึ่ง เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันลงไป เยอะทีเดียวนะครับ แล้วยิ่งย้อนดูนะจากจุดพีคของมันที่เคยทำที่ หนึ่ง เหรียญบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาทเศษนะครับ ทุกวันนี้ลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท นะลงมาเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณฮาริเดนพูดว่า มันจะสามารถ rebound กลับได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็น peak นะแล้วมันก็ไปเลยนะ ซึ่งตัว peak ของตัว Bitcoin นะครับ เป็นสัญญาณที่คุณแฮร์รี่เดนมองว่ามันจะเป็นตัวบ่งบอกสัญญาณ ของการ peak ของตลาดหุ้นสหรัฐนะอย่าง เอส แอนด์ พี ด้วยหรือไม่นะครับ เราไปดูข้อมูลกันนะครับ เพราะว่า ตัว Bitcoin เนี่ยไป peak ประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสี่ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบวกไป ห้าถึงหก สัปดาห์นะประมาณ เดือนเศษๆถึงเดือนครึ่ง นะก็คาดการณ์ว่านะมันจะไปถึงประมาณปลายพฤษภาคมถึงต้นมิถุนายน หกสี่ เนี่ยนะครับ ซึ่งคุณไอเดนมองว่าจะเป็นวันที่ สิบ มิถุนายน หกสี่ นะเขาก็มองว่า ตัวเนี้ยนะจะเป็นสัญญาณบอกนะถึงการพีคของตลาดหุ้นในช่วงนั้นนะครับ ปลายพฤษภาคมถึงต้นมิถุนายน หกสี่ นะครับ อาจจะโอกาสที่จะเกิดเป็น Big Crash ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกหรือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยคุณแฮร์รี่เดนมองว่านะครับมันจะเป็นไปตามนะคล้ายๆกับที่เกิดใน Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากที่มันขึ้น peak สูงสุดแล้วนะอย่างเช่นรูปแบบที่เขาคำนวณมาใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โอกาสที่เขามองว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะทำสูงครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นรอบสุดท้าย ไปถึงประมาณ สี่พันสี่ร้อย จุด อันนี้มุมมองคุณแฮร์รี่เดนนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อาจจะขึ้นไปทำสูงครั้งใหม่เป็นรอบสุดท้ายที่ สี่พันสี่ร้อย จุด ถ้าตามการคาดการณ์ของเขาก็คงช่วงปลายพฤษภาคมถึงต้นมิถุนายน หกสี่เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเกิด Big Crash ลงมา ซึ่ง First Crash หรือการร่วงครั้งแรกเนี่ย นะก็จะร่วงลงมาแรงนะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนเศษๆนะซึ่งผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับ ลองไปย้อนดู ก็ใช้เวลา สอง เดือนเศษๆถ้ามันเกิดที่ต้นมิถุนายนก็แปลว่าเข้าถึงสิงหาคม หกสี่ เราจะเห็นตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จากจุดยอดเนี่ยลงมานะถึงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย จุด มันไปทำ top ครั้งใหม่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย จุดนะครับ ถ้ามัน crash ตามที่เขาคาดการณ์นะคุณแฮร์รี่เดนคาดการณ์ มันจะลงมารอบแรกถึง สองพันหนึ่งร้อย จุด ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วหลังจากนั้นนะครับนะมันก็จะเกิดคล้ายๆกับในช่วง Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ใช้เวลาไปประมาณ สองถึงสาม ปี นะก็จะลงมาจากยอดนะครับถึง ต่ำสุดจริงๆของมันเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณฮาริเดนคาดการณ์และนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับที่ผมได้ยินได้ฟังมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะ เราก็ต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีนะแต่อย่างที่บอกนะครับผม ฟังนะผมก็เห็นว่ามันมีโอกาสอะไรที่มีโอกาสเกิดนะไม่ว่าจะเป็นที่คุณฮาริเดนคาดการณ์นะครับหรือคุณเดวิดฮันเตอร์คาดการณ์ นะก็มาแบ่งนะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันแต่ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในอดีตในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเกิดซ้ำนะในปัจจุบันเพียงแต่ว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะเพื่อจะคาดการณ์อนาคต นะบันจากกราฟนี้คือกราฟของดาวโจนส์นะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เห็นไหมครับจากจุด peak ของมันมัน crash ลงมารอบแรกเนี่ย ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากนั้นใช้เวลาอีกหลายปี ลงไปถึงจุดต่ำสุดทางขวามือนะครับ ก็เราคิดว่า Great Depression เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับมันไปจุดถึงจุดต่ำสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะใช้เวลาประมาณ สาม ปี มาในรอบนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณแฮร์รี่เดนคาดการณ์แต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ก็มีโอกาสที่จะเกิด นั่นคือเมื่อมันมีโอกาสที่จะเกิด ผมฟังดูแล้วนะเป็นความไม่ประมาทนะเป็นประโยชน์นะครับ ผมก็เลยมาแชร์แบ่งปันให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังกันนะครับ แต่สุดท้ายทุกท่านต้องใช้วิทยาญของตัวท่านเองในการเตรียมตัวรับมือนะครับ ถ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ ทั้งหลายทั้งปวงขอให้พิจารณาไต่ตรองก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตาดูในปลายพฤษภาคมถึงต้นมิถุนายน หกสี่ และไปถึงเดือนสิงหาคม หกสี่ เนี่ยนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก็ค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel จันเสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคนติดตามนะครับ และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะสิ่งต่างๆในโลกนะครับ มีความพลิกผันผันผวนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตั้งสติใช้ปัญญา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ